10 คำทำนายสู่ภัยพิบัติล้างโลกของศาสนาคริสต์ โลกนี้จะมีวันอวสานไหม โลกนี้จะแตกไหม สงครามนิวเคลียร์ล้างโลกจะเกิดขึ้นไหม คำถามเหล่านี้เป็นคำถามที่พวกเรามักได้ยินได้ฟังกันอยู่เสมอ ซึ่งพระคริสตธรรมคัมภีร์ของคริสเตียนได้บอกอย่างชัดเจนว่า โลกนี้มีวันหนึ่งจะต้องอวสาน ซึ่งการอวสานหรือการสิ้นสุดของโลกนั้นก็เกี่ยวข้องกับพระเยซูคริสต์ด้วย คำทำนายประการที่หนึ่ง ประเทศอิสราเอลจะต้องรวมกันเป็นประเทศขึ้นมาใหม่ เราจะเห็นว่า คนอิสราเอลได้กระจัดกระจายไปทั่วโลกถึง 2,590 ปี แต่เมื่อประมาณ 60 ปีที่แล้ว คนอิสราเอลที่กระจัดกระจายไปทั่วโลกนั้น ก็ได้กลับมารวมตัวเป็นประเทศอิสราเอลอีกครั้งจนทุกวันนี้ซึ่งเป็นจริงดังคำทำนายแล้ว คำทำนายประการที่สอง จะมีผู้ที่อ้างว่า ฉันคือพระเยซูคริสต์ ซึ่งพวกเราก็เห็นชัดที่ปรากฏอยู่ในหนังสือพิมพ์คือนายจิม โจน และนายเดวิดโคเรส ซึ่งอ้างตัวว่าเป็นพระเยซูคริสต์และนับตั้งแต่สองคนนั้นเป็นต้นมาก็มีอีกหลายคนที่อ้างตัวว่าตัวเองนั้นเป็นพระเยซูคริสต์ในอดีตไม่เคยมีคนอ้างแต่เพิ่งจะมีในยุคนี้ นั่นแสดงว่าโลกนี้ใกล้ถึงอวสานแล้วจริงๆ คำทำนายประการที่สาม จะเกิดสงครามและข่าวลือเรื่องสงคราม เริ่มตั้งแต่การประท้วงการขัดแย้งภายในประเทศและลุกลามไปจนถึงสงครามโลกแต่ศตวรรษที่ 20 นี้เป็นต้นไป ได้เกิดสงครามโลกถึง2 ครั้ง และสงครามระหว่างประชาชาติกับประชาชาติ รวมทั้งข่าวลือเรื่องสงครามโลกครั้งที่3ก็ลือกันต่อมาเรื่อยๆ นี่เป็นสิ่งที่เราเห็นและได้ยินกันอยู่ทุกวันมิใช่หรือ คำทำนายประการที่ 4 จะเกิดแผ่นดินไหวในที่ต่างๆทั่วโลก ซึ่งพวกเราก็ได้ประจักษ์ด้วยสายตาอยู่แล้วว่าการเกิดแผ่นดินไหวในแต่ละครั้งก็ทวีความรุนแรงและกลืนกินชีวิตมนุษย์ขึ้นมาเรื่อยๆและจะเป็นที่สังเกตอย่างหนึ่งก็คือ ประเทศที่ไม่เคยมีแผ่นดินไหว ก็เริ่มมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นแล้ว เช่นอินเดียศรีลังกาหรือพม่า หรือแม้จะเป็นกระทั่งเมืองไทยของเราก็จะมีแผ่นดินไหว จะทำให้เกิดคลื่นยักษ์ในภาคใต้เมื่อปลายปีคริสตศักราช 2004 คำทำนายประการที่ 5 จะเกิดการกันดารอาหาร เพราะการสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และประชากรของโลกที่มีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ดินฟ้าอากาศเริ่มแปรปรวนอากาศเป็นพิษ สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมเป็นเหตุให้ปัจจุบันนี้มีคนมากกว่าครึ่งโลกที่กำลังขาดอาหารและทุกวันนี้มีเด็กตายเพราะขาดอาหารเฉลี่ยแล้ววันละประมาณ 40,000 คนทั่วโลก คำทำนายประการที่ 6 จะมีคนสอนผิดเกิดขึ้นอย่างมากมาย คนเหล่านี้จะอ้างตัวว่าสามารถที่จะช่วยคนให้รอดได้คนพวกนี้ จะเกิดขึ้นทั้งในแวดวงและนอกแวดวงคริสเตียน พวกเขาเหล่านี้เป็นพวกสอนผิด พวกเขาจะล่อลวงคนให้เชื่อในพระคัมภีร์ เชื่อในคำสอนที่เขาคิดค้นขึ้นมาเอง ซึ่งเราก็คงจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้ว เช่นพวกฝรั่งผูกเนคไทขี่จักรยาน หรือพวกคณะแฟมิลี่ที่คอยจับเด็กที่มีปัญหาให้ค้าประเวณีเพื่อหาเงินเข้านิกาย หรือลัทธิอมชินลิเคียวที่อ้างว่าตนเองเป็นผู้วิเศษนั่นเอง คำทำนายประการที่ 7 จะมีโรคระบาดโรคร้ายที่รุนแรงเกิดขึ้นในโลก ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่ามีโรคร้ายเกิดขึ้นหลายโรคซึ่งได้ฆ่าชีวิตผู้คนมากมาย และได้แพร่กระจายไปประเทศในโลกหลายๆประเทศ เช่นโรคเอดส์โรคไข้หวัดนกเป็นต้น ทำให้วงการแพทย์ต้องหาวิธีรักษาอย่างเร่งด่วน ซึ่งบางโรคก็ยังหาวิธีรักษาไม่ได้เลย คำทำนายประการที่ 8 ความรู้ของมนุษย์จะทวีมากขึ้น นี่เป็นเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะความรู้และความเจริญของคนในยุคนี้นั้นก้าวหน้าและก้าวเร็วกว่าคนในอดีตหลายร้อยหลายพันเท่า คำทำนายประการที่ 9 ความผิดบาปจะทวีความรุนแรงมากขึ้น การเล่นพนัน การล่วงประเวณี การกระทำผิดเรื่องเพศ การหย่าร้าง กำลังเป็นเรื่องธรรมดาในสังคม การฆ่ากัน การฉ้อโกงเป็นต้น เป็นเรื่องที่ไม่เว้นแต่ละวัน มนุษย์เราเอาเปรียบซึ่งกันและกัน และถ้าเราสังเกตดูเราจะเห็นว่า มีความผิดบาปหลายสิ่งอย่างที่ทวีความรุนแรงมากกว่าในอดีตหลายเท่า คำทำนายสุดท้ายประการที่ 10 ข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซูคริสต์จะต้องกระจายไปทั่วโลก และวาระสุดท้ายของโลกก็จะมาถึง ซึ่งวันนี้เราก็เห็นแล้วว่า ข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซูคริสต์กำลังประกาศแพร่ออกไปทั่วโลกจริงๆ นั่นแสดงว่าโลกของเรากำลังจะใกล้ถึงที่สุดของมันแล้ว หลังจากคำทำนายทั้ง10ประการได้สำเร็จ พระเยซูคริสต์ก็จะเสด็จมา ซึ่งดวงตาทุกคู่ของมนุษย์ก็จะได้เห็น และวันนั้นโลกของเราก็จะต้องถูกเผาผลาญด้วยไฟบรรลัยกัน แล้วในหลักของศาสนาพุทธได้กล่าวไว้เกี่ยวกับไฟล้างโลกว่าอย่างไร เมื่อเกิดไฟล้างโลก สิ่งมีชีวิตทั้งหลายย่อมไม่อาจหนีไฟได้ พวกเขาเหล่านั้นย่อมจะถูกไฟเผาผลาญจนหมดสิ้นไป ถือเป็นการสิ้นภพสิ้นชาติ จุดการเวียนว่ายตายเกิดได้จริงหรือไม่ ทางศาสนาพุทธได้กล่าวว่า เรื่องนี้มีคำอธิบายไว้ในอัคคัญยสูตรว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยตรัสเล่าเรื่องความเป็นมาของโลก ซึ่งอาจกล่าวโดยสรุปที่เกี่ยวกับการเกิดของสัตว์โลกไว้ว่า โลกของเรานี้ พอใกล้จะถึงคราวสิ้นกัป หรือเวลาที่โลกจะแตกทำลาย กลายเป็นหมอกเพลิง พวกที่พอมีบุญอยู่บ้าง จะได้คิดถึงเรื่องบาปบุญ เช่นมนุษย์แม้แต่คนที่ถือศีลไม่ค่อยได้ พอรู้ว่าจะสิ้นกัป ไฟบรรลัยกันจะมาล้างโลก ก็เริ่มได้คิดว่าคราวนี้ตายแน่ๆ ก็จะตั้งใจรักษาศีล ครั้งตายไปก็ได้เป็นเทวดา ส่วนพวกที่ตั้งใจนั่งสมาธิด้วย ก็ได้ไปเป็นพรหม บางพวกไม่ตั้งใจปฏิบัติธรรม แล้วยังทำบาป เวลาตายก็ตกนรก พอถึงคราวไฟบรรลัยกันล้างโลก นรกขุมต่างๆ จะถูกเผาไปด้วย แค่สัตว์นรกจะถูกลมของบรรลัยหอบไป ติดอยู่ที่โลกอื่น กลายเป็นสัตว์นรกของโลกอื่นไป เหมือนนักโทษย้ายคุก พอสิ้นเวรจากสัตว์นรก ก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานในโลกนั้น เพราะฉะนั้นที่รัฐบาลพยายามสงวนพันธุ์สัตว์เพราะกลัวสัตว์จะสูญพันธุ์นั้นในแง่ความเป็นจริง ถึงไม่สงวนก็ไม่หมดแม้ช่วงหนึ่งสัตว์ป่าสัตว์บ้านอาจจะหมด แต่พอถึงคราวไฟบรรลัยกัลป์ล้างโลกสัตว์นรกหลายๆประเทศจะถูกลมหอบมาติดอยู่กับโลกเราพอถึงเวลาสัตว์นรกก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทำให้มีสัตว์อีกหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นตราบใดที่ยังมีการฆ่าการขโมยการชิงรักหักสวัสดพูดปดมดเท็จขี้เหล้าเมายาด้วยความโลภความโกรธความหลงตราบนั้นก็ยังมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ที่มีอยู่ให้เหมาะแก่กรรมของสัตว์โลกเหล่านั้นไม่สิ้นภพสิ้นชาติง่ายๆดอก อยากรู้ว่ามนุษย์ที่มาเกิดเกิดกันเองจากพ่อแม่หรือเกิดจากบาปบุญ คำตอบมีไว้ว่ามันมีทั้งสองส่วนนะคือเวลาเราเกิดที่ต้องเกิดเพราะกรรมที่เราทำมันยังไม่เป็นบุญล้วนๆมันยังมีบาปเจือปนอยู่ มันเลยต้องเกิดในการเกิดเป็นมนุษย์ก็มีความจำเป็นต้องหาพ่อแม่ เราไม่สามารถจะเกิดลอยๆได้ ต้องอาศัยพ่อแม่เป็นต้นแบบ ถ้าใครได้คุณพ่อแม่แข็งแรงสมบูรณ์และใจเป็นบุญเป็นกุศล ก็นับว่าโชคดีได้ต้นแบบที่สมบูรณ์ พอคลอดออกมาก็แข็งแรง รูปร่างหน้าตาดี ถ้าไปได้พ่อแม่ที่ขี้เหล้าเมายา ก็เหมือนได้ไปต้นแบบที่กระจอกงอกง่อย พอคลอดออกมาหน้านิดจมูกหน่อยอย่างกับหน้าหนูพิกลพิการหัวลีบตาลีบส่งไปเลย พวกที่เวลาเกิดได้พ่อแม่ที่สมบูรณ์มีบุญพร้อมพวกนี้เขาเป็นประเภทเชิญมาเกิด ส่วนพวกที่พ่อแม่ได้ตั้งใจให้มาเกิดถูกบีบถูกเค้นจนพิกลพิการอย่างรั้นมาเกิดพวกนี้เป็นประเภทชิงมาเกิดนั่นเอง ที่ยังนั่งอยู่ตรงนี้เข้าใจว่าได้รับเชิญมาทั้งนั้น เวลามาเกิดอะไรล่ะที่มาเกิดเล่าความจริงคนเรามีกายซ้อนกันอยู่หลายชั้นตั้งแต่กายหยาบที่เป็นกายเนื้อไปจนกระทั่งถึงกายละเอียดซึ่งคนทั่วไปมองไม่เห็น เวลาตายเราตายแต่กายเนื้อกายละเอียดซึ่งไม่ตายก็ไปแสวงหาที่เกิด สำหรับเรื่องนี้ใครก็อธิบายได้มาละเอียดสู้นั่งสมาธิไปดูด้วยตนเองจะดีกว่า ตั้งใจนั่งสมาธิให้ดีๆแล้วจะเห็นเอง คนที่เคยทำงานร่วมกันแสดงว่าได้สร้างบุญร่วมกันมาใช่ไหม คำตอบที่ได้คือไม่แน่ คนที่มาพบกันมาทำงานร่วมกันมีสองพวก คือ 1. บุญดึงมาพบกัน 2. บาปดึงมาพบกัน มันคือจองเวรกันมา เวรกรรมที่เคยทำต่อกันในอดีตชาติ ดึงมาจนกระทั่งได้พบกัน บางคนไม่เคยรู้จักชื่อ ไม่เคยเห็นหน้ากันเลย แต่พอเจอหน้ากันก็เกิดเรื่องทันที เหมือนอย่างสุนัขกับแมว ไม่ต้องรู้จักกัน ไม่ต้องทะเลาะกันมาก่อนหรอก เจอกันมันก็กัดกันเลย งูเห่ากับพังพรก็ต้องเหมือนกัน เจอหน้ากันเป็นกัดกันทันที มันเป็นของมันอย่างนี้ เรียกว่า บาปมันหล่อเลี้ยงดึงดูด ให้แล่นเข้าหากัน ประหัตประหารกัน ตรงกันข้ามกับคนบางคน แม้ไม่รู้จักกันมาก่อนหน้านี้ พอพบหน้ากันก็รู้สึกสนิทสนม เหมือนกับเป็นญาติของตัวเอง อย่างนี้ก็เรียกว่า บุญหล่อเลี้ยง ดึงดูดให้มาพบกัน มาร่วมงานกัน มาอุปถัมภ์บำรุงกัน กัมมนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม